รูปทรงอะไร รูปทรงกระบอก สิ่งนี้มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหมนะ ไม่มี แล้วนี่ล่ะ มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหม มี สิ่งนี้มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหมนะ ไม่มี สิ่งนี้มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหมนะ ไม่มี แล้วนี่ล่ะ มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหม มี สิ่งนี้มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหมนะ ไม่มี สิ่งนี้มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหมนะ ไม่มี แล้วนี่ล่ะ มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหม มี สิ่งนี้มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหมนะ ไม่มี สิ่งนี้มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหมนะ ไม่มี แล้วนี่ล่ะ มีส่วนที่เป็นรูปทรงกระบอกไหม มี
Whoa! Whoa! Whoa!